เอ่อวันนี้เราก็จะมาทำคลิปสอนวิธีการใช้ ดิสคอร์ด ในมือถือกันนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องจากว่า ในช่องของผมมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปของผมที่สอนสมัคร ดิสคอร์ด แล้ว บ่นกันว่าใช้ ดิสคอร์ด ในมือถือใช้ยากมากเลยใช้ไม่เป็นอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยจะทำคลิปสอนวิธีวิธีการใช้ ดิสคอร์ด ในมือถืออย่างง่ายดายนะครับ ก็ เราก็เริ่มจากการสมัครแล้วก็ดาวน์โหลดมาก่อนใช้แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วจากคลิปที่ผมเคยสอนในคลิปเก่านะครับ ก็สมัครเสร็จแล้วใส่รหัสเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มเข้าแอป ดิสคอร์ด ได้เลยครับท่านผู้ชม แอป ดิสคอร์ด ตัวนี้ก็จะมีวิธีการใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ อันนี้อันบนสุดนี้ตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดไอ้รูป Messenger สีขาวๆนี่ก็คือจะเป็นแชทหลักของเรานะครับ ที่สามารถพูดคุยกับเพื่อนได้ หรือจะโทรหาเพื่อนก็ได้ สมมติว่าผม จะคุยกับ เอ่อ เพื่อนผมคนใดคนหนึ่งในนี้อ่ะผมก็สามารถ กดแชทไปหาเขาได้เลยนะครับ อย่างเช่นคนนี้อย่างเช่นอ่า อย่างเช่นเป็ดเนี่ยอ่าผมกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็สามารถสามารถคุยกับเขาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดโทรได้ตรงนี้นะ กดโทรแบบเปิดกล้องแล้วก็โทรแบบธรรมดาได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีอีโมจิอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็พูดแบบตรงนี้ได้ด้วยนะ เนี่ยแบบสามารถพูดแบบส่งเสียงได้ด้วยนะครับ ส่งไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ส่งรูปนะครับ ตรงรูปบวกเนี้ยเราสามารถส่งรูปอะไรก็ได้ไปครับ ส่งคลิปก็ได้ครับ แต่ เอ่อมันจะส่งได้ไม่ยาวมากนะครับ ถ้ายาวมากมันจะส่งไม่ได้นะ ถ้าจะถ้าจะส่งแบบยาวก็เราก็ต้องเติมในโตนะครับ เติมเติมแบบ วี ไอ พี ของของของ ดิสคอร์ด นะครับ สามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะก็รูปกล้องถ่ายรูปนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ แต่สามารถพิมพ์แชทได้นะครับ พิมพ์โน่นพิมพ์นี่ได้จุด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 แล้วก็พิมพ์ไปหาเขาได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะไปคุยกับคนอื่นต่อ ก็ปัดโปรแกรมถอยหลังออกไปครับ ปัดถอยหลัง แล้วก็ไปคุยกับคนอื่นต่อได้ครับ อืม อย่างไปคุยกับคนนี้ต่อได้นะ อย่างนี้ สามารถแชร์คลิปแชร์อะไรได้นะครับท่านผู้ชม ส่วน ส่วนถ้าเราอยากรู้ว่า โปรเอ้ยเราอยากจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เราก็ให้กดตรงนี้ครับ ตรงขวาล่างสุดนะครับ เป็นรูปของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตัวเองได้เลยนะครับ โดยเข้าไปที่คำว่า แก้ไขโปรไฟล์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนรูป แล้วก็เลือกอันแรกตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชม อัปโหลดภาพตรงนี้นะ กดคลิกไปตรงนี้ครับผม อ่าแล้วก็เลือกภาพที่เราจะลงเลยนะครับ สามารถเลือกที่จะลงรูปไหนก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมนะ อ่าหลังจากเราลงลงเสร็จลงรูปเสร็จแล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ อ่าถ้าเกิดเราจะใส่ชื่อของเราก็ใส่ตรงนี้นะ ใส่คำบรรยายต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ พอหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยที่ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน อ่า แล้วเราก็ปัดโปรแกรมถอยหลังกลับมานะครับ ถ้าเราจะเชื่อม ไอ จี Facebook อะไรเงี้ย หรือว่า Instagram ไอ จี YouTube อะไรเงี้ย เราจะเชื่อมก็ให้เข้าไปที่รูปไอ้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงรูปเฟืองตรงนี้นะ ปุ๊บ เนี่ย แล้วก็หาคำว่าเลื่อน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 ไปเรื่อยๆจนหาคำว่าเชื่อมแอปนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เชื่อมแอปมันอยู่ตรงไหนวะ เชื่อมแอป เชื่อมแอป เชื่อมแอปนี่การเชื่อมต่อนี่กดตรงนี้ครับท่านผู้ชม แล้วเราก็สามารถเอาไปเอาไปเชื่อมกับแอปอื่นๆได้นะครับ เพื่อให้คนเห็นโปรไฟล์เราว่า เอ้ย เราเป็นมี ไอ จี ชื่อว่าอะไร หรือว่า YouTube ชื่อว่าอะไรนะครับท่านผู้ชม แล้วก็กดเพิ่มได้ตรงนี้นะครับ กดเพิ่มเราจะเพิ่มอะไรเข้าไป จะเพิ่มแอปอะไรเข้าไปในส่วน TikTok นี้นะครับ ก็เพิ่มไปได้เลยตามสบายตามสะดวกนะครับท่านผู้ชม จากนั้นเราก็ปัดโปรแกรมออกไปนะครับ หลังจากที่ อ่า ปัดออกไปครับ ถ้าเราจะต้องการแอดเพื่อนเราก็ปัดมาหน้าแรกนะครับ กดที่ตรงนี้ครับ หน้าแรก หน้าแรกตรงนี้นะ หน้าแรกตรงไอ้ไอ้แชทบนเนี่ย Messenger แล้วก็กดคำว่าเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับท่านผู้ชม กดคำว่าเพิ่มเพื่อนข้างบนสุดเลย แล้วก็ทำการแอดตรงนี้นะ ตรงนี้นะ บริเวณนี้นะ กดคลิก แล้วก็ใส่ชื่อคนที่เราจะแอดเพื่อนไปนะครับ ชื่อผมก็จะชื่อนี้นะครับ art หนึ่งศูนย์หนึ่ง th นะครับ สามารถแอดเพื่อนผมมาได้นะครับ ที่ตรงนี้ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยมานะครับ ส่วนผมเพื่อผมก็เพิ่มเพื่อนตัวเองไม่ได้ปัดโปรแกรมกลับมานะครับ อ่า ถ้าเกิดว่ามีคนแอดมาหาเรานะครับ ถ้าเกิดมีคนแอดเพื่อนมาหาเราหรือว่าส่งข้อความอะไรต่างๆมันก็จะขึ้นตรงนี้นะ ถ้าเกิดเขาแอดมาหาเราจะเป็นเครื่องกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ก็คลิกที่กระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะครับปุ๊บ อันนี้ก็จะมีข้อความต่างๆที่เซิร์ฟเวอร์ต่างๆแจ้งเตือน แล้วก็มีคนที่แอดมาหาเรา แล้วเราก็รับที่เพื่อนตรงที่ตรงนี้ได้โดยการกดถูกนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็กดปัดกลับมา เราสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์ตัวเองได้นะครับ โดยการเลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีรูปบวกอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กดสร้างเซิร์ฟเวอร์ตนเอง แล้วก็สมมติว่าผมจะสร้างเซิร์ฟเวอร์ตนเองขึ้นมา ผมก็สร้างของฉันขึ้นมานะครับ ปุ๊บ อ่า สมมติว่าผมจะสร้าง เอ่อ อันนี้นะ ผมก็สร้างเข้ามา ผมก็ใส่รูปอะไรก็ได้เข้าไปนะครับ รูปตองตองแตงแตงตังตังตังติงเออผมใส่รูปมั่วๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ใส่รูปมั่วๆเสร็จแล้วครับ ผมก็เลื่อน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 แล้วก็กดถูกตรงนี้นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเสร็จแล้วเราก็ได้รูปเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ของ Art YouTube หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วเราก็กดสร้างทันทีเลยนะครับท่านผู้ชม ปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็สามารถเชิญเพื่อนคนที่เป็นเพื่อนเราเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับ โดยการกดคำว่าแชร์ลิงก์ก็ได้ หรือว่าก็จะกดเชิญตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกดแชร์ลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แชร์ลิงก์ มันก็จะมีให้คัดลอกตรงนี้นะ กดคัดลอกตรงนี้ได้ปุ๊บ แล้วก็ แล้วก็เอาลิงก์ของเราอะไปส่งให้เพื่อนได้นะครับ ทีนี้ตัวยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ สมมติว่าเราจะส่งให้เป็ดนะครับ แล้วก็จะส่งตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชม วาง กดวางนี้ แล้วก็ส่งไปให้ได้เลยนะครับ ปุ๊บ อืม ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นที่เราพอเรามีเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บ สมมติว่าเรามีเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บแล้วใช่ไหม เราเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ตัวเองปุ๊บ กดตรงนี้นะ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม เราก็กดเข้ามาในห้องพูดคุยนะครับ แล้วก็กดตรงเขียวๆนี้นะ เข้าร่วมการใช้เสียง ก็จะโดยที่เราเล่นเกมนู้นเกมนี้เกม อาร์ โอ วี โรบง Roblox อะไรก็ว่าไปนะครับ หรือสามารถเล่นได้ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะแชร์หน้าจอให้เพื่อนดูนะครับ อยากให้เพื่อนเห็นว่าเราเล่นอะไรอยู่หรือว่า เอ่อ มีปัญหาอะไรอยากให้เพื่อนช่วยอย่างเงี้ย เราก็สามารถแชร์หน้าจอได้โดยการกดแตะที่หน้าจอหนึ่งครั้งแล้วให้มันมีไอคอนตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ลาก ลากแถบดำๆเนี่ย ตรง ตรงเนี้ยขึ้นมานะครับ ลากขึ้นมาครับผม ลากขึ้นมา แล้วก็กดคำว่าเลือกคำว่าแชร์หน้าจอนะครับปุ๊บ แล้วก็กดเริ่มเลยครับ เราก็จะสามารถแชร์หน้าจอให้เพื่อนดู เพื่อนก็จะเห็นหน้าจอของเรานะครับ ว่าเราทำอะไรอยู่ เล่นเกมอะไร อ่า พับไปหน้าไหนอะไรเงี้ย เราก็จะเข้าเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กอะไรได้เนี่ยนะ เข้าเฟซบุ๊กอะไร เพื่อนก็จะเห็นหน้าจอของเราตอนที่เราแชร์นะครับ หลังจากที่เราไม่อยากแชร์แล้ว เราก็ปัดโปรแกรม Facebook ออกไปนะครับ แล้วกลับไปที่หน้า Discord แล้วก็หยุดแชร์หน้าจอนะครับ กดไปที่ห้องของเราเหมือนเดิมครับ กลับไปที่ห้องของเรา เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้คือห้องเรา กดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วก็ทำการหยุดแชร์หน้าจอทันทีนะครับ ก็โดยการลากมาเหมือนเดิมครับ ลากขึ้นมาเหมือนเดิมนะ หรือจะวางสายก็ได้ กดวางสายมันก็หยุดแชร์แล้ว หรือไม่ก็กดหยุดแชร์ตรงนี้ก็ได้ครับ กดหยุดแชร์ที่เก่าครับ ลากขึ้นมา ลากแถบดำๆขึ้นมา ก็หยุดแชร์หน้าจอครับผม โอเค ถ้าเราจะเปิดกล้องเราก็กดตรงนี้เนาะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้ Discord ขั้นพื้นฐาน ถ้าลากขึ้นมานี้ อันนี้ก็มีการตั้งค่าเลยครับ ในนี้ อันนี้เปิดเสียงตัดเสียงรบกวนนะ ไม่ให้เสียงพัดลมเข้าเยอะนะ ถ้าอันนี้คือแบบไม่ตัดเสียงรบกวน อันนี้คือตัดเสียงรบกวนนะ แนะนำให้เปิดเป็นอันนี้นะครับ จะได้พัดลมไม่เข้าเยอะนะ แล้วก็ปัดโปรแกรมออกไปครับ สมมติว่าเราคุยกับคนอื่นอยู่ใช่ไหมในห้องนี้มีคนมีคนอยู่ในพูดคุยกับเราอยู่ในห้องนี้หลาย ๆ คนใช่ไหม เราอยากจะไปเซิร์ฟอื่น เราก็เลื่อนไปหาเซิร์ฟอื่นได้เอาเรามีเซิร์ฟอื่นนี่เซิร์ฟของคนอื่นอย่างเงี้ยเซิร์ฟเราเซิร์ฟเราสร้างไว้หลายเซิร์ฟหรือว่าเซิร์ฟเพื่อนเพื่อนเราเราก็สามารถเข้าไปได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยก็สามารถเอาผมจะเข้าห้องนี้ art หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วผมก็กดสีเขียว เข้าไปพูดคุยกับในห้อง แล้วถ้าเราพับหน้าจอ ถ้าเราจะพับหน้าจอออกมาคุยกับเพื่อนๆในแชทแล้วก็ถอยหลังกลับมานะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มนี้อ่ะ ปุ่มที่แชทแล้วก็หาเพื่อนคุยต่อเลยคนต่อไปเลยนะครับ โอเคนะ นี่ก็เป็นการใช้ขั้นพื้นฐานของ Discord นะครับ ก็ก็เอาไปฝึกใช้กันดูนะครับ ผมก็จะทำคลิปนี้ทั้งใน YouTube ทั้งใน TikTok ให้คนดูนะครับ ท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันอันนี้เป็น Discord เวอร์ชันเอ่อ Discord เวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนปลายปีนะครับ ก็จบเพียงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ